สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Remember of Majesty นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกม Open World MMO นะครับที่ณตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการใน store ประเทศไทยทั้ง Android แล้วก็ iOS แล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับ น่าจะเป็นเกมที่หลายคนเฝ้ารอคอยนะครับ เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูอาชีพกันก่อนเลยนะครับอาชีพหลักๆภายในเกมนี้นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด 3 อาชีพด้วยกันนะจะเริ่มตั้งแต่อาชีพแรกนั่นเองคุณผู้ชมครับ Knight นั่นเองนะครับหรือว่าอัศวินเนาะตัวอาชีพนะครับโอ้ยเปิดตัวมาเทพอ่ะอันนี้เพิ่งลองเข้ามาเล่นนะครับแต่ไม่รู้กราฟิกในเกมจะเป็นจังไดนะพี่น้องนี่ครับแล้วก็มีที่เป็น costume แบบนี้นะครับมีทรงผมประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นอาวุธหลักนะครับแล้วก็มันจะมีตัว sub weapon นะครับอาวุธรองนะครับเนี่ยอาวุธรองนะใช้อาวุธหลักแล้วก็อาวุธรองได้นะ อันนี้ Knight นะครับอันที่2ก็จะเป็น นักธนูนั่นเองคุณผู้ชมครับ Ranger นะอุ้ยชุดอุ้ย หลักก็เป็นธนูนะครับ เฮ้ยถืออันนี้ได้ด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องนะ โอเคแล้วก็อีกอาชีพหนึ่งนะครับก็จะเป็นสายเวทนะ skip เลยแล้วกันนะครับมาแบบโอ้ my god อุ้ยโอ้ ชุดดีนะครับอันนี้ก็เป็นเวทนะอาวุธรองนี้จะคล้ายๆกันนะผมเล่นนักธนูแล้วกันผมชอบเล่นนักธนูนะ สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center โอเค 5 ตัว เฮ้ยมัน ยิงไม่เข้าขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค มันติดอะไรเนี่ยยิงไม่ค่อยเข้าเลย auto ไปชิวๆไป นี่ครับมีนักเวทมาใหม่นะ โอเคนี่ครับอันนี้อัดช่วงดึกนะแบบเซิร์ฟเวอร์เข้าง่ายมากนะครับเห็นช่วงตอนกลางวันเนี่ยเขารอเซิร์ฟกันแบบโอ้โหโคตรเยอะเลยนะผมไม่ได้เล่นช่วงกลางวัน <laughs> ไม่ไหวนะเห็นเขารอกันแบบ นานมากนะ นี่ภารกิจก็คือทำการเล่นตาม quest แบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น map นึงนะครับที่เราอยู่นะแล้วก็จะมีพวก map world ที่เป็นโลกอื่นหรืออะไรแบบนี้อีกนะครับ นี่สู้แบบง่ายๆอีกตัวหนึ่งนะครับก็จบ quest ละ การเล่นก็น่าจะเป็นรูปแบบการเล่นเหมือนตัว MMO ทั่วไปนะกราฟิกในเกมถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็เหมือนพวกของในเกมนะครับมันก็จะมีตามสไตล์นะก็คือมีพวก
마물들을 채우게 도와주세요.
เกรดสีต่างๆนะครับ นี่ครับ นี่เดี๋ยวลองดู ตัว skill เราหน่อย
생 각보다 빨리 무너지셨네
เอา เสร็จละเสร็จ quest ละโอเค
이 정도 면
level up
잠시 만요. 죄송합니다.
level 2ละอย่าเพิ่งเดิน
누군가 성으로 돌아가는 미궁
ใจเย็นเจน
결계를 작동시킨 것 같습니다.
skill ตอนนี้ยังไม่มี skill โจมตีเลยนะ ยังไม่มี skill ติดตัวเลยนะครับ มีแค่ของเท่านั้นเอง
결기를 피 하면 저 것들을 해치워야 될 것 같아요.
โอเค skip นี่ครับนะเดิน quest การเล่นก็จะเป็นลักษณะเดิน quest นะครับ ต่อสู้กับมอนนะครับ ตามที่แบบตัวมอนที่เขาให้เรา กำจัดนะครับ ตอนนี้ ผู้คนเข้ามาเล่นแบบคึกคักกันมากเลยนะครับ เกมตัวนี้นะ มีทั้งตัวที่สามารถเล่นในมือถือ Android แล้วก็ iOS นะครับ แล้วก็แบบที่ผมเล่นนะครับ มันจะเป็น โหลดผ่านทางหน้า Google Play Store นะครับ ก็จะได้ตัวนี้มาใน PC อะไรแบบนี้นะ ไม่ได้เล่นผ่าน Emulator นะครับ เล่นผ่านของตัวโปรแกรม ของตัวPlay Store ครับ โหลดผ่านหน้านั้นได้เลย ก็จะได้ตัวเวอร์ชัน PC มา
마법을 쓰 면 다른 몬스터 저 마물들을 해치우고 마 법의 입을 구 해다 주세요.
โอเคครบละ เลเวล 3 ครับ เลเวลขึ้นช้าอยู่นะ อันนี้เล่นมาได้ประมาณสัก2 นาที <laughs> ไม่นับช่วงแรกที่มันสอนนะ เล่นได้ประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับ ได้ประมาณ2เวล โอเค อ่ะ ฟาร์มไป ฟาร์มไป โอ้ตายยากเย็นจัง ตายยากตายเย็นเนาะ ดูดิแต่ละตัวนะท่านผู้ชม กว่าจะตาย นี่ นี่ นี่เรียบร้อย นี่ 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 ไม่ได้3ตัวสักทีนึงนะ โอเคเรียบร้อย
아무래도 나무들은 아닌 것 같습 니다.
อ่ะส่ง quest ครับ
이곳은 정령의 영역이었으니 정령 들이 있는 곳을 찾아.
อ่ะ ไปหาตัวนี้นะครับ วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย ไอ้นี่เหรอ เจนนี่เหรอ พูดอาลาดินอ่ะ ใช่เหรอ <laughs> เหมือนจัดเลย จริงๆเกมนี้ก็เหมือน MMO ทั่วไปของเกาหลีนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรขนาดนั้นนะ
역시 폐허되는 게 인 상적인 것 같 아요. 정 령수가 오염되어서 미궁의 결 기가 작동한
เหมือน MMO ทั่วไปอ่ะท่านผู้ชม เล่นไปเรื่อยๆแล้วค่อยๆปลดล็อกนะ ติดขี้เหรอเมื่อกี้ เอา นี่ครับ หนึ่งตัวนะ ตีนางฟ้านะครับ แฟรี่ นี่ครับ นี่ครับ ผมว่ามอนมันดูตียากๆนะ ส่วนตัวนะ จริงๆ พวกเลเวล1ลูกกระจอกอะไรแบบนี้น่าจะให้แบบจัดการเร็วๆหน่อย นะครับ เสียเวลาไง <laughs> อยากจะไปเลเวลอื่นแล้วอะไรแบบเนี้ย
수고하셨습니다. 이제 두 가지 재료 중 하나를 모 았습니다.
เลเวล 4ครับ
정령의 샘 근처에 모래 요정이 있을 거예요.
skill ยังไม่มาเลยนะเราจะเห็น skill สักหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไอตัว จินนี่อ่ะ นี่ครับ โหมดการเล่นในเกมนี้ก็มีค่อนข้างหลากหลายนะครับ อย่างเช่นตัว costume นะครับ ตัวละครชุดแบบเด็ดมากนะ ตัวละครผู้หญิงอ่ะ เนี่ย แล้วชุดมันมีเป็นสีด้วยผู้ชม แต่ละสีแม่งให้ status ที่แตกต่างกันไปอีกนะ แล้วดูเหมือนแยกสายนะ mythic นะครับ legendary นะ epic นะอะระดับแบบต่ำสุดก็จะเป็นชุดแฟชั่นระดับ normal นะครับ แบบนี้ผมก็เอาแล้วนะถ้ามันมีนะ เนี่ยแล้วก็ระดับที่สูงขึ้นมานะครับ นี่สูงขึ้นมา rare epic legendary นะครับ สูงสุดในส่วนของ mythic นะครับ เป็นแบบนี้ ผมว่า mythic ชุดไม่ค่อยสวยนะ มาแต่แสงอะไรแบบเนี้ย ผมว่าอันเนี้ย legendary เด็ดกว่า
감사합니다. 덕분에
<laughs> เอาความสวยนะต่อ
재 료를
status ยังไงก็ mythic ก็น่าจะดีกว่าอยู่แล้ว
오염 된 샘으로 이동하죠.
แล้วก็มีอะไรอีกที่น่าสนใจนะครับ Guardian อันนี้ก็จะเป็นพวกสัตว์เลี้ยงนะครับ แบ่งเป็นสีเหมือนกันนะ แต่น่ารักดีนะ สัตว์เลี้ยงของเกมนี้นะ ไอตัวที่เป็น mystical อะครับ ผมว่ามันเหมือนมันเพิ่มแสงมาอย่างเดียวนะ เนี่ยแบบเนี้ยน่ารักมากเลยโครงกระดูกแบบเนี้ย เอ้ยอันเนี้ยเหมือนในการ์ตูนที่เคยอ่านเลย น่ารักดี นี่ครับนะเทพเจ้าสายฟ้าแบบฉบับมินิ
가까이에서 보니 상태 가 더 준비되셨나요?
skip ไปเลย
샘 정화를 시작하면 현혹된 정령들이 우리를 공격할 거예 요.
skip แล้วก็ อันนี้จะเป็นเมนู item ต่างๆนะครับ ถัดมาอีกก็จะเป็นในส่วนของตัว Monster Book นะครับ ก็จะเป็นรายชื่อ monster ต่างๆ มีพวกการ craft ด้วยนะครับ ที่เราสามารถ craft ได้นะนี่ครับอาวุธที่เราสามารถ craft ได้นะ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นดาบธนูคาถาอะไรแบบนี้นะครับ ก็มีให้ craft เนาะ skill นะครับ ก็ปลดล็อกตามเลเวลนะครับ ตอนนี้ยังไม่ปลดล็อกใช่ไหมรอไปก่อน Passive Skill นี้ปลดล็อกที่เลเวล10นี่ครับ มีให้ทุกสายเลยนะ ตอนนี้มีแค่ basic นะครับ ที่เป็นโล่ shield เฉยๆนะ นี่อันนี้อะไรเอ่ย ไม่รู้ mission นะครับ ก็จะมีพวกภารกิจต่างๆนะที่เราทำนะ มี dungeon นะครับ สามารถดูได้นะ แล้วก็มีเลเวลนะ ตอนนี้ลง dungeon ได้แล้วนะเลเวล1ไออันนี้แตกของ coin หรือเปล่าอ่ะ guild อันนี้ war นะครับ แล้วก็มีกิลนะครับ มีเพย์ มี friend นะครับ มี PVP Record นะครับ มี rank นะครับ อันนี้มีของด้วยนะ อย่าลืมรับของด้วยนะ ของเพียบเลย ของในจดหมายนะครับ นี่ของเพียบเลย max เลย อีได้อะไรเอ่ย อ๋อนี่ไง ได้ของมาแล้ว อ๋อ ตีบวกเลยเหรอ นี่ใบตีบวกก็ให้มานะ
어둠이 물든
ให้มาของโคตรเยอะเลย อันนี้มัน auto ไปแบบเชียวๆนะครับ เราก็สามารถพูดคุยกันได้นะ นี่ครับ เปิดของได้เลย เนี่ยมีของเพียบเลย แหวนก็ใส่ซะ อันนี้เปิดหน่อย แม็ก เนี่ยให้ของให้อะไรมาเต็มเลย อาหารเข้ามานะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับมันจะมีโค้ดด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาโค้ดใส่ไว้ใต้คลิปนะ ก็มาที่ setting นะครับ ด้านขวาบนอ่ะ แล้วก็มาที่ setting นะครับ แล้วก็มาที่ information ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว redeem code ตัวนี้นะ ก็คือเอาโค้ดที่ผมใส่ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในนี้นะครับ เราจะได้ของฟรีๆกันไปใช้นั่นเองผู้ชมครับ เอาเป็นว่าก็ลองดูกันแล้วกันสำหรับใครที่ไม่เบื่อ MMO ในมือถือนะครับ มันก็คล้ายๆกันแทบจะทุกเกมนะ ฟาร์มเวลทำภารกิจลงดัน guild war อะไรแบบนี้นะ ที่เหลือก็จะเป็นการสุ่มกาชาหาพวกการ์ดตัวละครการ์ด costume สัตว์เลี้ยงก็ว่ากันไปนะครับ ใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ